สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาพูดถึงคุณซ่งอี้กันดีกว่านะคะ ก็เป็นหัวข้อบน Sohu Entertainment นะคะ วันที่ 27 สิงหาคมนะคะ ปี 2025 เลยค่ะ สดๆร้อนๆนะคะ จริงๆแล้วคุณซ่งอี้ในบทของแม่ทัพนะคะ หลี่ซวงนี้ได้รับคำชื่นชมนะคะ แล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงบวกเยอะเลยนะคะ ในประเทศจีนค่ะ ก็มีคนรักแล้วก็เอ็นดูคุณซ่งอี้เยอะนะคะ ก็มีการชื่นชมกันว่าชุดที่ใส่เนาะชุดเกราะเอยแล้วก็ชุดที่แบบถอดเกราะออกก็มีความแบบสวยมีความเท่ในแบบฉบับของซ่งอี้นั่นเองนะคะ แล้วก็การขี่ม้านะคะ ก็ขี่ม้าได้เท่มากนะคะ หลังตรงค่ะ ผู้ชมต่างก็ตะลึงกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของทางด้านของอี้ม่านลี่ผู้นี้เป็นอย่างยิ่งเลย อี้ม่านลี่คือบทบาทของคุณซ่งอี้นะคะ ในไอ้นั่นนะคะ ในเรื่องอื่นเนาะที่ผ่านมานะคะ The Pretender นั่นเองนะคะ ก็สำหรับคุณซ่งอี้เนาะปกติแล้วลุคของเธอจะเป็นคุณหนูแบบเอวบางร่างน้อยนะคะ ก็จะเหมาะกับบทสาวในห้องหอ ต่อสู้ในตระกูลหรือไม่ก็แบบทำการค้าอะไรก็ว่าไป แต่พอมาเรื่องนี้นะ พอมาใส่ชุดเกราะเป็นแม่ทัพนะคะ เป็นนักรบหญิงผู้เด็ดเดี่ยวของราชวงศ์จิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เกิดความแบบพลิกนะคะ พลิกบทบาทไปแล้วก็เปิดอีกเนาะ เปิดประสบการณ์ให้กับซ่งอี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรในซีซั่นที่ 3 นะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นซ่งอี้ในบทของฟ้านรั่วๆนะคะ ในการยิงปืนไรเฟิลนะคะ ยิงไรเฟิล น่าดูมากเลยนะคะ ทุกคนรอฉากนั้นกันอยู่ค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ นอกจากจะเป็นแม่ทัพในเรื่องปีศาจราตรีแล้วเนี่ยก็ยังผสมผสานไปด้วยเรื่องราวความรักอันแสนเจ็บปวดนะคะ แน่นอนมันก็มีภาระหน้าที่ใช่ไหมล่ะ แล้วก็มีเรื่องราวของความรักที่เกิดขึ้นนะคะ กับท่านอ๋องซึ่งเป็นองค์ชายของแคว้นศัตรูนั่นเองค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในนวนิยายต้นฉบับพวกเราก็ลุ้นว่าให้เป็นไปตามนั้นนะคะ ก็คือจบดีแฮปปี้มาก ก็คือมีการสานสัมพันธ์กันนะคะ สองแคว้นมีความสงบสุข ไม่มีภัยสงครามใดๆ ประชาชนแบบทำมาหากินได้อย่างมีความสุขนะคะ คือจบสิ้นเรื่องราวของสงครามไป แล้วก็พระเอกนางเอกก็สามารถจะแบบถอยออกไปนะคะ ไม่รับตำแหน่งใดๆเลยนะคะ แล้วก็ไปใช้ชีวิตด้วยการปลีกวิเวกสันโดษนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นในเวอร์ชันละครค่ะ ก็สำหรับนะคะ ตัวของคุณซ่งอี้ในเรื่องนี้ก็จะไม่ใช่นางเอกผู้ไร้เดียงสา อะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ ก็จะได้เห็นถึงแบบนางเอกของพวกเรามีความสามารถในด้านการต่อสู้นะคะ อย่างแบบกระโดดได้ยิงธนูได้อะไรได้ แล้วก็สามารถจะกระชากหน้ากากเปิดโปงคนทรยศในกองทัพได้อย่างเด็ดเดี่ยวอีกด้วยค่ะ ไม่หวั่นต่อความท้าทายนะคะ ของผู้บังคับบัญชาทหาร ซึ่งจริงๆแล้วก็อยู่ใต้การบังคับบัญชาของเธอนั่นเองนะคะ เธอเป็นผู้หญิง แต่ว่าเธอเป็น ผู้หญิงที่มีเหล่าแม่ทัพนะย่อยๆย่อยๆอย่างเงี้ยอยู่ใต้บังคับบัญชาเยอะนะคะหลายๆคนเพราะว่านางเอกของเราโดยยศแล้วนางเป็นจอมพลเลยนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีความสามารถไม่แพ้ผู้ชายนั่นเองค่ะเอาละค่ะสำหรับชุดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะก็มีคนสังเกตว่าการใช้ผ้าลายปักนะลายปักเมคานะคะชุดเมฆปักลายเมฆบนชุดเกราะรบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกได้ว่ามีความพิถีพิถันแล้วก็ใช้นะคะการเย็บด้วยมือนานถึง3เดือนกันเลยทีเดียวค่ะทุกรายละเอียดสะท้อนนะคะถึงการออกแบบแบบพิถีพิถันของทีมผู้สร้างเรื่องปีศาจราตรีนะคะผู้กำกับเรื่องนี้คือคุณเติ้งเคอร์แล้วก็ อีกท่านหนึ่งจำชื่อไม่ได้คุณชงอะไรสักอย่าง <laughs> ชงเกา เดี๋ยวเผื่ออ่านชื่อผิดนะคะนั่นแหละอีกท่านหนึ่งมีหัวหน้าทีมผู้กำกับถึง2คนด้วยกันนะคะโอ้ยแต่ละเดี๋ยวแอดวานขอโทษเดี๋ยวค่อยไปใน episode อื่นแล้วกันเดี๋ยวมาบอกเพื่อนๆนะคะว่าชื่ออะไรเนาะสำหรับอีกท่านหนึ่งนะคะรวมถึงอานม้าศึกนะคะก็ได้รับการบูรณะแกะแบบมาจากจิตรกรรมฝาผนังโดยที่ไปอ้างอิงจากสมัยราชวงศ์ถังนะคะเอามาใช้นั่นเองค่ะแล้วก็พระเอกนางเอกของเรื่องถือเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้เลยนะคะในตอนกลางวันพระเอกของพวกเราจะเป็นเด็กหนุ่มจินอันที่ไร้เดียงสาค่ะต้องพึ่งพาผู้อื่นตัวเล็กนั่นเองแต่ว่าในเวลากลางคืนเขาจะแปลงร่างเป็นเจ้าชายอุ้ยไม่ใช่เป็นจินอันตัวโตนะคะกล้ามแน่นๆนั่นเองแต่ว่าในของบทละครเองตอนนี้ก็เป็นเหมือนกับพลังมันชาร์จเต็มอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นพระเอกก็จะอยู่ในร่างของร่างตัวเต็มวัยใช้คำนี้ง่ายดี <laughs> ไม่เป็นร่างเด็กอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เป็นการใช้แรงงานเด็กเยอะแต่อย่างไรค่ะนางเอกของเราก็จะได้หวานๆนะคะกับทางพระเอกได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะก็ยินดีกับคุณซ่งอี้ด้วยนะคะที่ได้รับเสียงตอบรับดีแล้วก็เรตติ้งก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะจากวันแรก International เนาะเรตติ้งอยู่ที่ 7.8 อาจจะสตาร์ทน้อยนิดนึงเพราะว่าแหมคุณเฉิงเหลยเพิ่งจะจบในเรื่องของเหนือสมรภูมิแบบ fast track ไปนะคะก็ทำให้คนอาจจะติดภาพของโจเย่กับทางด้านเฉิงเลยอยู่ก็เลยยังไม่มีการเปิดใจที่จะมากดดูนะคะในเรื่องของปีศาจราตรีแต่หลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ 8.0 แล้วก็ขึ้นมา 8.1 นะคะสำหรับ International ก็ถือได้ว่ามีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องราวของความรักนั้นนะคะก็ไม่ได้มีแค่พระเอกของพวกเราที่หลงรักนางเอกนะคะผู้ชายหลงรักนางเอกของพวกเราเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกน้องคนสนิทนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ฮ่องเต้เองซึ่งตอนแรกเป็นรัชทายาทก่อนโตมาด้วยกันเนาะเป็นคู่รักในวัยเด็กเลยนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้คู่กันเพราะว่าเป็นพระรองไงพระรองก็ไม่ได้คู่เพราะว่าพระรองนี่ก็ แบบยังไงดีมีนางเอกของเราเป็นผู้ที่กุยทางให้ส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่า ถ้าจักรพรรดินะหรือว่าว่าที่จักรพรรดินี้มีทหารอยู่ในมือด้วยมีแม่ทัพที่สนับสนุนนะคะก็จะยิ่งทำให้บัลลังก์นั้นมีความมั่นคงค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในความรักที่มีให้กับนางเอกมันก็เลยไม่ค่อยจะใสบริสุทธิ์สักเท่าไหร่นะคะมันก็เป็นในเรื่องของการพึ่งพาอาศัยนางเอกในการที่จะใช้อำนาจทางการทหารของนางเอกในการค้ำจุนบัลลังก์ของเขาเอาไว้นั่นเองมันก็เลยทำให้ความรักที่เขามีต่อนางเอกถึงแม้ว่ารักจริงๆแต่มันก็ยังเจือปนไปด้วยเกมการเมืองนั่นเองนะคะง่ายๆเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ใช่พระเอกค่ะพระเอกก็คือจินอันนะคะหรือว่าต้วนเอาเติงของพวกเรานั่นเองเพราะว่าเขาก็สละทุกอย่างไม่ขึ้นเป็นจักรพรรดิไม่เอาอะไรเลยนะคะที่แคว้นต้าเหยาก็มาอยู่กับนางเอกของพวกเราปีกสันโดษนะคะเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่เสิร์ฟความหวานๆแล้วก็แบบมันเล่าเรื่องราวที่เดี๋ยวพอพระเอกเราความทรงจำกลับมาแล้วก็คงจะมีอะไรดราม่าโคตรๆเลยนะคะก็คงจะต้องถึงขั้นเสียน้ำตากันเลยทีเดียวค่ะ <laughs> เอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ถ่ายทำกันที่เหิงเตียนสตูดิโอเท่านั้นนะคะไม่ได้ไปที่อื่นเพราะว่าที่นั่นก็มีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหน้าผาสนามรบแล้วก็มีตึกนะคะอะไรต่างๆจวนแม่ทัพนะคะแล้วก็พระราชวังมีครบค่ะก็อยู่กันที่เหิงเตียนอย่างเดียวเลยเหิงเตียนเหิงเตียนนะคะก็เป็นว่านะคะอย่าลืมติดตามชมกันสำหรับปีศาจราตรีค่ะสนับสนุนผลงานนะคะของคุณซ่งอี้แล้วก็คุณเฉิงเหลยกันด้วยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะเรื่องนี้ได้ครบรสเพื่อนๆค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะความเข้มข้นในเรื่องของการแย่งชิงอำนาจการหักหลังนะคะแล้วก็การต่อสู้กลยุทธ์ในสนามรบเรื่องราวของสิ่งที่เป็นเวทมนต์นะคะเรื่องนี้มีหยกหลิงหลงอะไรก็ว่าไปแล้วก็พันธสัญญาเลือดรวมทั้งความละเอียดอ่อนของความรู้สึกความรักแล้วก็ความซาบซึ้งกินใจค่ะแต่ว่ารสชาติไม่ค่อยกลมกล่อมนะคะรสชาติหวานนำเพื่อนๆหวานนำนะคะอย่างแอดหวานคิดว่ามันก็จะออกหวานเลี่ยนๆไปหน่อยนึงแต่ก็ดูไปเรื่อยๆสนุกดีค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ